ผมวันนี้จะมาแนะนำรถยามาฮ่ารุ่นใหม่นะครับยามาฮ่า Fino FI นะครับผม ตัวนี้เครื่อง 115 cc นะครับผมเป็นYMJ FI นะฮะ ก็ลูกเล่นใหม่ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับผม เริ่มจากไฮไลท์ของรถก่อนเลยนะครับ กุญแจรุ่นนี้นะครับผมเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับลักษณะจะเหมือนกุญแจรถยนต์เห็นไหมครับจะมีกุญแจแถมให้สองดอกเหมือนเดิมนะฮะจะมีตัวหนึงเป็นรีโมทนะครับรีโมทตัวนี้ถามว่าใช้ทำอะไรเดี๋ยวดูที่รถนะครับ กดหนึ่งครั้งปั๊บรถจะ เป็นการล็อกเรียกหารถนะครับผมเวลาจอดรถตามห้างตามอะไรหารถไม่เจอนะฮะกดตัวนี้ได้นะครับ ไฮไลท์อันดับที่2นะครับ รุ่นนี้ ที่เราเห็นตัวนี้นะครับจะเหมือนกุญแจ shutter key ทั่วๆไปนะครับแต่มีลูกเล่นพิเศษครับผม สังเกตว่าจะไม่มีปุ่มกดล็อกนะฮะและกุญแจรีโมทเราตัวนี้นะครับสามารถทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเปิดช่องกุญแจ shutter key โดยที่เราไม่ต้องใช้ก้นกุญแจนะครับเดี๋ยวดูนะครับผม กดค้างไว้นะครับเห็นไหมครับเปิดเองแล้วนะครับและมีไฟ backlight LED อยู่ด้านในนะครับท่านสังเกตดีๆจะมีไฟอยู่ในช่องกุญแจทำให้เราเสียบกุญแจได้ง่าย เวลาจอดในที่มืดนะครับผม เปิดเบาะนะครับรุ่นนี้เปิดเหมือนยามาฮ่ารุ่นใหม่ๆทั่วไปนะครับผมมีกุญแจทางด้านซ้ายเพื่อเปิดเบาะรถนะครับ กล่องเก็บของใต้รถก็จะใหญ่นะครับเหมือนรุ่นพี่อย่างพวก TTX ทั่วๆไปนะฮะถังน้ำมันนะครับก็จุน่าจะเท่ากับรุ่นใหญ่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ ไฟหน้ารถนะครับ รุ่นนี้เปลี่ยนมาใช้เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับผม35 วัตต์นะฮะเหมือนกับ TTX นะครับการสตาร์ทรถต่างๆเหมือนกันนะครับเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บไฟหรี่ติดทันทีเห็นไหมครับ
แล้วก็กุญแจรถนะครับกันหายครับ
การหายครับเป็นเริ่มเลยนะครับ
รุ่นนี้ให้หมดนี่เลยนะครับ
ครับสตาร์ทรถนะครับผม เอาให้ทั้งพวงเลยไหมครับตัวคันครับ ไฟหน้าสว่างนะครับ สว่างกว่า Fino รุ่นเดิมเยอะนะครับใครอยากเล่นแนะนำนะครับรุ่นนี้
กระจกอันนี้เราไม่ให้นะครับ กระจกเราไม่ให้นะครับ สตาร์ทแล้วควันออกพุ่งเลย